แม่ปัญหาระดับชาติอีกแล้วนะครับกับพัดลมนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะครับปัญหาที่ผมเจอวันนี้นะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับคือ หมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับแล้วเวลาหมุนเนี่ยก็ช้าซะเหลือเกินนะครับจนเจ้าของเนี่ยเขาแทบจะไปทิ้งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างนะครับจะพามาชุบชีวิตเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับด้วยงบประมาณหลักสิบแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับวิธีการซ่อมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Mahidol Channel นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทุกคนนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ปัญหาพัดลมหมุนช้านะครับปัญหาหลักๆเกิดขึ้นอยู่ตัวเดียวเลยนะครับก็คือตัว capacitor นะครับหรือตัวเก็บประจุที่ติดตั้งอยู่ในพัดลมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้พัดลมสตาร์ทได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหมุนช้าหรือเวลากดปุ่มแล้วได้ยินเสียงงึงงงงแล้วไม่หมุนสักทีนะครับกว่าจะเข้า speed ได้เนี่ยนะครับแล้วเป็นทุกเบอร์ด้วยนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เป็นหมดก็จะเกิดขึ้นจากตัว capacitor เนี่ยนะครับเสื่อมสภาพไปนะครับถ้าอยากมั่นใจนะครับก็เปิดฝามาแล้วก็วัดค่าความจุของเขานะครับวัดค่าตัวนี้แล้วถ้ามันไม่ได้นะครับก็ไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับราคาถูกมากๆนะครับก็มี30 บาท 40 บาทอยู่แถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วแหละนะครับว่าพัดลมหมุนช้าเพราะฉะนั้นผมก็จะเปิดฝาตัวนี้แล้วก็ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวจะถอดตัวเก็บประจุออกมาแล้วก็วัดให้ดูว่าไม่น่าจะเป็นไปตามสเปคเดิมของเขานะครับแล้วหน้าที่เราก็คือซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ขั้นตอนที่1นะครับถอดชุดหลังแหละนะครับแต่ต้องถอดจากตะแกรงด้านหน้านะครับเข้ามาถึงจะถอดกล่องพลาสติกนี้ออกมาได้นะครับแล้วพอถอดออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นตัว capacitor นะครับ เรียบร้อยนะครับถอดออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับอย่าตกใจนะครับถ้าถอดออกมาแล้วฝุ่นจะเยอะมากนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ถือโอกาสได้ทำความสะอาดตัวมันด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีปัญหาที่ตัวแกนตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสนิมค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวก่อนจะใส่ผมจะขัดออกนิดนึงนะครับสิ่งหนึ่งที่เจอก็คือเวลาล้างใบพัดนะครับเราไม่แห้งนะครับเราก็รีบใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดสนิมตรงนี้นะครับก็จะทำให้ใบพัดติดพระเอกของเราวันนี้นะครับ หรือผู้ร้ายไม่ทราบนะครับก็คือตัว capacitor ตัวนี้นะครับตัวดำๆแบบนี้เลยนะครับหน้าตาไม่ว่ารุ่นไหนก็จะมีกล่องดำๆแบบนี้หมดนะครับนี่แหละคือตัว capacitor ที่พูดถึงถ้าตัวนี้เสื่อมนะครับจะทำให้ พัดลมไม่หมุนหรือว่าหมุนช้าลงนะครับด้วยความที่มันเสื่อมนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาวัดให้ดูว่าค่าความจุนะครับของตัว capacitor ตัวนี้นะครับไม่น่าจะถึงสเปคแล้วนะครับแล้วก็วิธีการวัดก็จะต้องถอดออกมาแล้วเราทำการวัดนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเลขที่ผมมองหาอยู่นะครับเนี่ยฮะอันนี้คือขนาดที่พูดถึงนะครับก็คือ 1.8 ไมโครฟารัดนะครับตอนนี้มีค่าเท่ากับ 1.8 นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดูซิว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับจะบอกว่าถ้าท่านไม่มีตัววัดนะครับก็สามารถเดินไปซื้อตัวนี้แล้วมาเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็อาการก็จะหายไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมวัดให้ดูว่าไอ้ตัวเลขที่มันไม่ถึง 1.8 มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขคือควรจะเป็น 1.8 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแค่ 1.1 นะครับ มีโอกาสถ้าบางตัวหมุนช้ากว่านี้นะครับ ก็อาจจะลงไปถึง 0.1 0.5 ก็มีนะครับ ก็จะทำให้มอเตอร์ก็หมุนเอื่อยๆเอื่อยๆช้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถือโอกาสเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็จะมีเลขตัวเดียวกัน 1.8 อันนี้ย้ำนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยของเก่าคือ 1.8 นะครับ ของใหม่ก็ควรจะเป็น 1.8 ปอกสายเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อกันเลยจริงๆแล้วถ้ากระบวนการนี้ดีที่สุดก็คือบัตรกรีไปเลยใช้เชื่อมกันเลย แต่ก็ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆก็พันสายเอาตามปกติถ้าพันสายผมก็จะปอกสายยาวหน่อยนึงนะครับ ก็จะได้พันกันอยู่ได้นะครับ สายเนี่ยนะครับถ้าเกิดจำไม่ได้เวลาถอดก็สามารถใช้มือถือถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้นะครับเวลาต่อกลับไปจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เรียบร้อยครับติดตั้งแล้วนะครับต่อสายแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดนะครับถ้าเกิดในขั้นตอนนี้ใครไม่แน่ใจนะครับก็สามารถที่จะทดสอบก่อนก็ได้เนาะ ได้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย ฟังแล้วสบายใจนะครับ เอาละครับก็คิดว่าใช้ได้และอย่างที่บอกนะครับพัดลมเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ซ่อมง่ายนะครับแล้วก็อะไรก็หาได้ราคาก็ถูกด้วยนะครับแค่ต้องรู้หลักการแล้วก็รู้ว่า ต้องเปิดอะไรตรงไหนเท่านั้นเองนะครับเสียไป35 บาทสำหรับ capacitor ตัวนี้ค่าแรงไม่ต้องคิดนะครับเพราะมันคือความสุขของเรานะครับผมเปิดพัดลมไม่เปลืองสตางค์แต่ถ้าเธอจริงจังมีเท่าไหร่พี่ให้หมดเลยนะครับ พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่เพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน